สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้บอนสีบ้านสวนสุวิมลนะคะทำการแบ่งขายบอนสีราคาเบาๆสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะคะเป็นโปรรวมส่งให้นะคะเป็นโปรรวมส่งให้ ทั้งหมดห้าต้นราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรี ค่าส่งแต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีที่ต้องการเป็นปลายทางนะคะจะมีค่าบริการของไปรษณีย์เพิ่มขึ้นยี่สิบบาท แล้วความพิเศษนอกจากนั้นนะคะเพื่อนๆ ซื้อหนึ่งชุดแถมหนึ่งต้นนะคะแล้วก็มาดูกันว่าบอนในตู้นี้มีอะไรบ้างเนาะ อ่าต้นที่หนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบอนเก่านะคะตัวนี้นะคะตัวนี้คือ โกเมนบอนเก่าตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เพื่อนๆเลือกมาได้นะคะว่าจะใช้ บอนตัวไหนนะคะเลือกมาเป็นเซตได้เลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ตัวอย่างคร่าวๆของบอนที่อยู่ในตู้นี้นะคะตัวนี้สีกาญจนานะคะ ต้นนี้อัมพรต้นนี้อัมพร กบในเครื่องปั่น เพชรเจ็ดสีติดด่าง หงสุวรรณแผง จุลพล เพชรเจ็ดสีติดด่างอีกหนึ่งต้นนะคะ สุดรักด่าง อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีตัวโบราณนะคะเนี่ยนะคะเป็นเพชรเจ็ดสีตัวโบราณ แล้วก็จะมีต้นนี้ลูกไม้คล้ายไก่นะคะ มีหงสุวรรณมีลูกไม้ติดด่างนะคะนี่ก็หงสุวรรณ เจ้าจักรพรรดิโบราณนะคะเพื่อนๆ เจ้าจักรพรรดิโบราณนางผีเสื้อสมุทรนะคะ กะแจะจัน สหัสเดชะนะคะ ทศกัณฐ์ มีทศกัณฐ์นะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นหงสุวรรณอีกหนึ่งต้นนะคะมีทศกัณฐ์มีตัวนี้เป็นศรีนครินทร์นะคะมีพบรัก อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเป็นลูกไม้คล้ายกับอีเหนาชมพูตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ก็เป็นเจ้าจักรพรรดิมีเดือนมกราคมนะคะเพื่อนๆเจ้าจักรพรรดิจังหวัดสงขลาอันนี้ก็เป็นเจ้าจักรพรรดิเหมือนกัน มีนายทองเหม็นเขียวนะคะเท้าจันทชนนะคะแล้วก็ตรงมุมด้านนั้นนะคะจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะเพื่อนๆมีเศรษฐีสุพรรณเริ่มกัดจุดกัดลายแล้วนะคะมีคุณหญิงนะคะพระพันวษา มัคควานแผงแดงนะคะเพื่อนๆ อ่า มีอะไรอีกนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ มีแววมยุรานะคะ มีแววมยุรานางเกาสุริยา บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ แล้วก็มีนางผีเสื้อสมุทรเนาะ โดยรวมไม้ตู้นี้จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ชื่อเข้ามาได้เลย พิมพ์ชื่อเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆสนใจต้นไหน โดยเพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอ่าไม่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ก็ให้เพื่อนๆโทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก นะคะ ย้ำนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นปลายทางบวกค่าบริการเพิ่มจากเดิมอีก ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ไม้มีจำกัดเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นในตู้นี้เท่านั้นเท่านั้นนะคะ ใครเร็วใครได้ อันนี้เป็นคลิปโปรโมชั่น เป็นคลิปโปรโมชั่นของทางสวนนะคะ เป็นโปรล้างตู้ มีคลิปเดียว มีโปรเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะ คลิปอื่นโปรอื่นมีค่าบริการ มีค่าส่งเหมือนเดิมปกตินะคะ แต่คลิปนี้จัดฟรีไปนะคะ โอเคค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ของบอนสีบ้านสวนสุวิมลยังไงจะเขียน จะเขียนราคาเขียนรายละเอียดไว้ตรงเพิ่มคำอธิบายใต้คลิปอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆ